เอ้ยรอก่อน รอก่อนค่ะ
หืมป้า เหม็นก็เหม็นสกปรกก็สกปรกไปไกลเลยไป
เอ้ยรอก่อน รอก่อนค่ะ หนู ป้าจะไปป้ายรถเมล์ปากซอย ป้าขอติดรถไปหน่อยได้ไหมจ๊ะ
หืมป้า เหม็นก็เหม็นสกปรกก็สกปรกไปไกลเลยไป
หนูหนู
มีอะไรหรือเปล่าคะคุณยาย
หนูจ๋า ขอยายติดรถไปป้ายรถเมล์ปากซอยหน่อยได้ไหมจ๊ะ
ได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวหนูลงไปช่วยนะคะ
ขอบคุณจ้ะ
มาค่ะยายเดี๋ยวหนูช่วยนะคะ ค่อยๆเดินค่ะ เดี๋ยวคุณยายตามหนูมานะ เอ้าคุณยายไปไหนแล้วเนี่ย คุณยายหายไปไหนแล้วเนี่ย ยายคะ คุณยาย คุณยายคะ อ้าวคุณยาย ทำไมมานั่งอยู่ตรงนี้ล่ะคะ ไปค่ะไปนั่งข้างหน้ากัน
อือไม่เป็นไรจ้ะหนู เสื้อผ้ายายเหม็นสกปรกมอมแมม เดี๋ยวกลัวจะทำให้รถหนูสกปรกไปด้วยจ้ะ
ไม่เป็นไรค่ะคุณยาย มาค่ะเดี๋ยวหนูพาไปนั่งข้างหน้านะคะ